สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับโปเกมอน ที ซี จี ออนไลน์นะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้รีวิวเอ่อ deck ประเภท theme deck มานานแล้วนะครับ เพิ่นมีคนขอร้องเข้ามาในเพจนะครับว่าพี่ครับช่วยรีวิว deck นี้หน่อยได้ไหมครับ นั่นก็คือ deck ของ Necrozma นะครับ เป็นชุดของ Unify Mind นะครับ deck นี้อ่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันไม่ใช่ปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อน deck นี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเก่งอยู่นะครับ เพราะว่ามันโจมตีได้แรงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยโปเกมอนเอ่อในชุดใหม่ๆเนี่ยเลือดมันเยอะมากบางตัวเนี่ยใน theme deck เนี่ยเลือด ร้อยเจ็ด ร้อยแปด อะไรอย่างนี้เลยนะ ซึ่งมันจะทำให้ deck Ultra ไอ้ deck Necrozma เนี่ยมันตีใครไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงหลังเนี่ยผมก็เลยไม่ได้รีวิวนะครับ งั้นวันนี้ผมจะมารีวิวย้อนหลังนะครับ แต่ว่า quest นี้เนี่ยถ้าเป็น quest พวกเอ่อน็อกด้วยพลังจิตหรือว่า อีโวพลังจิตเงี้ย deck นี้ก็ซื้อได้นะครับ มาเรามาดูของข้างในกันก่อนเลยครับ เริ่มจากตัวโปเกมอนก่อนละกัน โปเกมอนมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบนะครับ ซึ่งหลักๆนะครับผมจะอธิบายเฉพาะตัวที่ได้ใช้จริงๆนะครับ เริ่มจากทามูเนะก่อน ทามูเนะเนี่ยมีความสามารถ Healing นะครับ Healing เนี่ยเมื่อโปเกมอนนี้นะครับอยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้หรือว่า Active โปเกมอนนะครับ เราสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบนะครับ อ่า อันนี้ใช้ได้ทุก turn นะครับ มีเปิด turn ปุ๊บก็ใช้แล้วก็ถอยให้คนอื่นตีอะไรอย่างนี้เลยได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ ตัวที่เราจะได้ใช้อีกตัวหนึ่งนั่นคือเคนทารอสนะครับ เคนทารอสเนี่ยมันจะมีท่า Call of Family นะครับ Call for ไม่ใช่ Call of อะไร Call for Family นะครับ ท่าแรกเนี่ยเอาไว้หา basic โปเกมอนนะครับ จากใน deck ลงมาบน bench นะครับ หรือถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมากใส่สองจี้ตีได้เลยครับ หกสิบ นะครับ แล้วมันจะเจ็บเอง สิบ นะครับ ก็ถือว่าใส่สองจี้ก็ตีคุ้มอยู่นะครับ หกสิบ นะครับ ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับ ตัวที่เป็น key ของ deck นี้ก็เลยก็ว่าได้ นั่นคือคู่ปลาหมึกนะครับ คารามาเนโลนะครับ ซึ่งร่างแรกไม่มีอะไร ร่างสองเนี่ยครับ ที่เป็นตัวใช้ ความสามารถของเขาคือในหนึ่ง turn นะครับ เราสามารถนำจี้พลังจิตนะครับ จากในกองทิ้งนะครับ ขึ้นมาติดโปเกมอนบน bench ได้หนึ่งตัวนะครับ ก็ถ้าเรามีเจ้าตัวคารามาเนโลเนี่ยสองชุดนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ได้สองทีด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวไว้หมุนมือนะครับ เดเดเนะนะครับ เดเนะตัวนี้นะครับ เมื่อใช้ท่าโจมตีนะครับ โจมตี ยี่สิบ หลังจากนั้นนะครับเราจะจั่วให้เต็มมือ หก นะครับ ก็คือสมมุติมีมือเรามีแค่สองใบ ใช้ท่านี้ต่อยตุ้มปุ๊บเราจะจั่วอีกสี่ใบให้เต็มมือหกนะครับ ประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาไว้จั่วเพิ่มมือนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวตีรองลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ ตัวไอ้โดโรทัมเนี่ย ผมจำชื่อมันไม่ได้แล้ว เอาเป็นว่าใส่สองจี้นะครับ ตี เก้าสิบ นะครับ ถ้าโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ของฝั่งตรงข้ามเป็น จี เอ็กซ์ หรือ อี เอ็กซ์ นะครับ จะบวกเพิ่ม อ่า damage อีก สามสิบ แต่ว่าใน theme deck มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็เหมือนใส่สองจี้ตี เก้าสิบ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวตีรองอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือซิลเวอรี่นะครับซิลเวอรี่เนี่ยจะมี สองท่านะครับ จะมีท่าแรกใส่สองจี้ตี สามสิบ นะครับ แล้วก็จะบวก ห้าสิบ บวกเพิ่ม ห้าสิบ นะครับ ตามการ์ดรางวัลที่ฝั่งตรงข้ามหยิบไปนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถ้าเขา หยิบไปหนึ่งใบก็บวก ห้าสิบ อ๋อ ไม่ใช่หยิบไปตลอดนะ หยิบไปเมื่อ turn ที่ผ่านมา ถ้า turn ที่ผ่านมาเนี่ยเขาหยิบสองใบ เราก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ ถ้าเขาหยิบไปใบเดียวก็บวก ห้าสิบ นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งใน theme deck เนี่ยมันก็บวกได้แค่ใบเดียวแหละ เพราะว่ามันคงไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้หยิบกันเยอะแยะหรอกครับ เพราะว่ามันถ้าหยิบมันน้อย มันจะมีแค่ไม่กี่ deck ที่แบบตี splash แบบกว้างๆอะไรเงี้ย แล้วเขาหยิบไปสองไพ่อะไรอย่างงี้นะครับ ก็ท่านี้ก็หลักๆก็ใส่สองจี้ตี แปดสิบ นะครับ ก็ สามสิบ บวกด้วย ห้าสิบ นะครับ ก็คือการ์ดรางวัลที่เขาหยิบไปเมื่อ turn ที่แล้วนะครับ ส่วนท่าหลักๆที่เอาไว้โจมตีก็จะเป็นท่านี้มากกว่าครับ ใส่สามจี้ ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังจากนั้นต้องทิ้งการ์ด Energy หนึ่งใบลงสุสานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวตีหลักของเราที่แท้จริงนะครับ Necrozma นะครับ ท่าแรกนะครับ Barrier Attack ใส่สองจี้ ตี สามสิบ แล้วก็ turn ถัดมาเนี่ยเราจะโดน damage เบาลง สามสิบ นะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับ เป็นท่าปิดเกมของเรานะครับ ใส่สามจี้ จี้จิตสองใบ จี้สายหนึ่งใบนะครับ จะโจมตี หนึ่งร้อย และถ้ามันมีจี้พิเศษนะครับ ติดอยู่นะครับ มันจะบวกเพิ่มพลังโจมตีอีก หกสิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยแรงสุดใน deck และตีได้แรงสุดแค่นี้จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่น Necrozma เนี่ย ถ้าไปเจอ deck ใหม่ๆ เราอาจจะเสียเปรียบ แต่ถ้าเป็น deck เก่าๆ ไม่เกินชุดซอสชิลเนี่ย เราก็จะสบายหน่อยนะครับ เพราะว่าโปเกมอนเลือดฝั่งตรงข้ามมันจะเลือดน้อยนิดนึง เราก็ตีสบายๆหน่อยนะครับ ก็มันไม่ มันไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่แล้วนะครับสำหรับภาคที่แบบไม่เกิน Sword and Shield ขึ้นไปเนี่ย มันเลือดไม่ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ยังไง Necrozma ก็น็อกได้หมดนะครับ เอาละต่อมาก็จะเป็นเทรนเนอร์นะครับ เทรนเนอร์เนี่ยก็จะมีอ่า Material Treasure นะครับ อันนี้ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ สามารถหาโปเกมอนจิตหรือมังกรนะครับ จากใน deck เอาขึ้นมือนะครับ หาล่าวิวัฒนาการก็ได้ หาอะไรก็ได้ที่เป็นจิตกับมังกร พูดง่ายคือเราเอามาหาคารามาเนโล เราเอามาหา Necrozma นะครับ แล้วก็เราเอามาทิ้งการ์ดหนึ่งใบด้วย ทิ้งการ์ดหนึ่งใบเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะทิ้งจี้พลังจิต หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อให้เราไอ้คารามาเนโลของเราเนี่ยชาร์จจากในหลุมกลับขึ้นมาติดโปเกมอนของเรานะครับ อันนี้เขาให้มาสองใบ สับเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรครับ ขึ้นลงนะครับ Bug Catcher นะครับ จั่วสอง แล้วก็ทอยเหรียญนะครับ ถ้าได้หัวก็ก็จั่วเพิ่มอีกสองใบเป็นสี่ใบนะครับ ชิโรนะนะครับเอาการ์ดบนมือทั้งหมดกลับเข้า deck สับแล้วก็จั่วใหม่หกใบนะครับแล้วก็เฮานะครับโอ้โหไม่ได้เรียกชื่อมันมานานเฮานะครับจั่วสามใบนะครับไม่มีอะไรเลยลิเลียนะครับจั่วการ์ดให้เต็มมือหกนะครับก็แต่ถ้าเป็น turn แรกเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนเนี่ยลิเลียเนี่ยค่อนข้างเก่งมากนะครับเพราะว่าแม้แต่เป็นคนเริ่มก่อนเนี่ยก็สามารถใช้ supporter ได้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้แล้วใช้ได้ คนเริ่มหลังเท่านั้นที่จะได้ใช้ supporter นะครับ ก็คือถ้าเป็น คนที่เริ่มหลังนะครับแล้วเป็น turn แรกของเขาเนี่ย จากที่จะใช้แล้วจั่วให้เต็มมือหกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเต็มมือแปดแทนนะครับสำหรับลิเลียนะต่อมาโปเกมอนแฟนคลับนะครับหาโปเกมอน basic สองตัวนะครับจากใน deck นะครับเอามาวางบน bench นะครับแล้วก็สับ deck นะครับ ฟูกับรันนะครับเตเตะมันอ่านว่าตาเตะแอนลิซ่าหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยมันคือฟูกับรันครับ อ่าฟูกับรันเนี่ยมีความมีสองความสามารถในใบเดียวนะครับความสามารถแรกก็คือเอาการ์ดบนมือทั้งหมดกลับเข้า deck แล้วก็สับนะครับแล้วก็จั่วใหม่ห้าใบนะครับส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็คือสลับตำแหน่งนะครับจากตำแหน่ง ต่อสู้ของเรานะครับกับบน bench ของเรานะครับอันนี้เนี่ย เลือกได้อย่างเดียวนะครับก็คือต้องเลือกความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งตอนใช้นะครับไม่อ่าไม่สามารถเลือกได้ทั้งสองอันนะครับต้องตัดสินใจเลือกเอานะครับสุดท้ายอันนี้นะครับเป็น combo U-turn board นะครับ U-turn board เนี่ยเมื่อติดใส่โปเกมอนแล้วเนี่ยค่าหนีนะครับจะลดลงหนึ่ง นะครับแล้วตัวที่ติดการ์ดนี้นะครับหรือว่า เมื่อการ์ดนี้ไม่ใช่ต้องพูดว่าไงดีเมื่อการ์ดใบนี้นะครับ ถูกทำให้ลงหลุมนะครับลงสุสานเนี่ยมันจะกลับขึ้นมือนะครับเออแต่ว่ามันต้องลงหลุมจากการเล่นด้วยนะก็คือต้องลงหลุมจากการ ติดอยู่บนสนามอ่ะเออแล้วหล่นนะครับคือเราเอาไปทิ้งจากบนมือเนี่ยไม่ได้นะครับก็จะไม่กลับขึ้นมือนะครับแต่ถ้าเอาไปเอ่อให้มันติดแล้วหล่นเนี่ยมันก็จะกลับขึ้นมือนะครับซึ่งมันจะมา combo กับตัวเอ่อทาบุเนะพอดีนะครับก็คือเราติดปุ๊บ แล้วก็ติดไว้ที่ทาบุเนะเนี่ยพอสมมุติว่า turn ก่อนหน้ามีตัวตายอย่างเงี้ยมีโปเกมอนอะไรก็ได้ตายแล้วก็ทาบุเนะขึ้นหน้าตลอดนะครับแล้วก็ติด U-turn board เราก็จะได้จั่วฟรีหนึ่งใบทุก turn นะครับประมาณนี้แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอ่า Energy Weak นะครับอย่างที่บอกผมบอกไว้นะครับว่าอ่า deck นี้นะครับมันจะต้องติดจี้พิเศษถึงจะตีแรงซึ่งใน deck เนี้ยมันให้ไว้สองใบนะครับนั่นคือ Weak Guard นะครับก็คือทำให้จุดอ่อนของเนคอนตัวที่ติดเนี่ยจุดอ่อนจะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นจี้นี้นะครับอย่าเอาไปติดเล่นนะครับต้องติดกับ Necrozma เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะทำให้มันตีได้แรงสุดถึง หนึ่งร้ ร้อยหกสิบ นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับสำหรับ deck อ่าอันอ่าไม่ใช่อัน deck Necrozma นะครับ ซึ่งผมก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่น Necrozma เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยไอการทำ quest พลังจิตเนี่ยเราสามารถทำได้กับ deck ลิซาดอนนะครับไอลิซาดอน team up เลยที่มันมีนิโดคิงนะครับ ก็ใช้ไอ้นิโดควีนนะครับ ก็ใช้ deck นั้นไปก็ได้นะครับ มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ เอาละเราได้เริ่มก่อนนะครับ ถือว่าเป็นข้อดีนะครับปั๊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 บอ่าอย่างนี้ทาบุเนะขึ้นหน้าเลยครับ ผมบอกเลยว่าทาบุเนะนี่คือปัจจัยหลักเลยครับ เก่งจดเก่งโคตรๆนะครับ เอาล่ะเนี่ยพอเราได้เริ่มเริ่มก่อนนะครับ ไอตัวเจ้าลิเลียเนี่ยมันก็จะไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเรียกว่าอะไรดี มันก็จะ มันก็จั่วแปดไม่ได้นะครับ แต่ก็เอาไว้จั่วให้เต็มที่หกได้เช่นกันนะครับ ซึ่งแต่ว่าผมจะบอกว่าเนี่ยเรามีทาบุเนะอยู่นะครับ ซึ่งมันก็จะจั่วกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่แล้วนะครับ และนี่ก็ให้มาซะเยอะเลยนะครับนี่นี่นะครับ มันก็จะไม่มีอะไร และฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า deck ไคริวเนี่ยน่ากลัวนะครับ นี่คือหนึ่งใน meta ของ theme deck เลยนะครับ deck ไคริวเนี่ยลิซาดอน ไคริว ไคโอกาไลโค นะครับสี่ deck นี้นี่บอกเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยผมก็ว่ายังเก่งอยู่นะครับ คอนเซปต์เขาดี คอนเซปต์เขาแน่นนะครับ เล่นแล้วจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน theme deck เหมือนกันแต่ทำไมมันดูโกงจังอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นเลย อันนี้เรามีทาบุเนะสองตัวนะครับ ถ้าอยากใช้ให้คุ้มนะครับ ต้องติดนี่ครับ แล้วก็นี่เลยครับ จั่วสามใบ อ่า ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยครับ จั่วอีกใบหนึ่งครับ บึ๊บ ก็ยังไม่ได้อะไรอยู่ดีนะครับ ตาหน้าเนี่ยผมจะเอาเจ้าทาบุเนะเดินลงมานะครับ แล้วก็เอาเคนทารอสขึ้นไปหวดแล้วนะครับ เออต้องดูก่อนนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะทำอะไรนะครับ บัคแคชเชอร์นะครับ จั่วสองแต่ทอยได้ก้อยนะครับ ก็จะจั่วได้แค่สองนะครับ ถ้าทอยออกหัวมันจะจั่วเพิ่มอีกสองใบนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเอ่อปั๊บได้เพิ่มนะครับ จังหวะนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากบัคแคชเชอร์ก่อนนะครับ ได้ก้อยเช่นกันนะครับ จังหวะนี้เนี่ยต้องถอยแล้วครับ เอ้ย เดี๋ยวลืมลืมลืม ต้องจั่วก่อนนะครับ อย่าเพิ่งถอย ฮึบ ถอยแล้วกัน ผมจะเอาเคนทารอสขึ้นไปสู้นะครับ จังหวะนี้เนี่ยเรามียงกุดอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะค่อยๆโวมันขึ้นมานะครับ แต่จริงๆเรา search หาตอนนี้ก็ได้นะ แต่ผมเลือกตีดีกว่านะครับ ผมว่าเราน่าจะได้เปรียบกว่านะครับสำหรับตอนนี้นะครับ เอาละ อืม เขาเริ่มลงนกแล้วนะครับ ถ้าเขา อีโวเนี่ยเราจะเริ่มเหนื่อยแล้ว เขาใช้เฮานะครับ จั่วการ์ดสามใบนะครับ มือเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เขาเริ่มโวแล้ว เราจะเริ่มยากแล้วครับ ตอนนี้เราจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับ เพื่อให้มีเอ่อเจ้าไว้นั่นออกมาให้ได้นะครับ ต้องมีไอ้นี่ออกมาให้ได้นะครับ คารามาเนโลตัวใหญ่นะครับ เพราะถ้ายังไม่มีเนี่ยเราจะเหนื่อยแน่นอนครับ จะหวดไปทีละร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบนี่ใบเดียวก็เอาครับ จังหวะนี้ฟับเข้าให้ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยครับได้จี้อยู่ดีครับ เขาน่าจะ อีโว นะครับ ถ้าเขา อีโว เนี่ย ผมจะติดจี้ให้ไอ้นี่ไว้นะครับ มันต้องมีคนช่วยกันตีครับ ไม่งั้นไม่ทันนะครับ โอ้ โดนแล้วครับ คือตาเนี้ยเรายังไงก็ได้นะครับ ให้ได้เดเดเนะ เอ้ย ให้ได้ไอ้นี่ก่อนนะครับ คือตอนเนี้ยต่อให้เราเอาเดเดเนะขึ้นไปต่อยเพื่อจั่วยี่สิบ เอ้ย เพื่อจั่วให้เต็มมือหกเนี่ย แต่ว่ามือเราล้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ เอ่อ จะเกิดอะไรแบบนั้นเนี่ยยากนะครับ อืม แต่ผมเขา ผมคิดว่าเขาน่าจะ อีโว ขึ้นร่างใหญ่นะครับ แต่ว่าเขาคงกำลังคิดก่อนนะครับว่าเขา อีโว มาจะคุ้มไหมนะครับ หรือว่าเขายังไม่มีวะ แต่เมื่อกี้เขาเพิ่งคอมมิวไปนี่ ผมลืมดูเลยอะ เมื่อกี้วอร์ดอธิบายอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ให้เราตีฟรีหรอกครับ แต่ถ้าเขา อีโว แล้วเขาตีเนี่ย เอ้า เขาให้เราตีฟรีเฉยเลยวะ มาแคชเชอร์ก่อนนะครับ เฮ้ย มาแล้ว แต่ตานี้ยังไงเราก็ต้องตีนะครับหกสิบ ยากเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยพร้อมเหมือนกันนะครับ ถ้าเราทาบูเนะขึ้นไปเนี่ย ไอ้ยงกุดก็จะไม่ได้ตีนะครับ โอ้ เขาขึ้นเป็นไคริวตัวหลังว่ะ อ๋อ เขาจะสู้เราด้วยตัวหน้าเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ ซึ่งตาหน้าเนี่ย ผมก็จะเอายงกุดขึ้นไปแล้วก็ติดจี้แล้วก็ตีนะครับ อืม ยากเลย โอเค เขาขึ้นเป็นไคริวนะครับ ก็เขาจะเหลือเลือดร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าเขาเหลือเลือดร้อยหนึ่งเนี่ย ผมว่าผมยังไม่ขึ้นไปตีดีกว่า ให้เขาตีฟรีดีกว่านะครับ ยากอยู่ดีนะ ผมบอกเลยว่าเราอาจจะแพ้นะครับ เพราะว่าเราตั้งช้ามากนะครับเกมนี้ จั่วเหลืออีก สามสิบเอ็ด ใบ ซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาจั่วไปจั่วมาเขาเหลือ ยี่สิบสอง ใบนะ เขาจั่วดีกว่าเราอีกนะ อืม หรือถ้าเราอยากให้ชัวร์เนี่ยครับ เราต้องเอาทาบูเนะขึ้นหน้านะครับ แล้วก็ ติดจี้วีคให้กับ เนคอสมานะครับ แล้วก็วนมือได้เลยครับ นี่คือเขาพร้อมจัดๆเลยนะ เขาตั้งมังกรสองตัวนี่คือเขาพร้อมมากแล้วนะ เหนื่อยจัดๆเลยนะครับ ตอนนี้ เอาคืนยากเหมือนกันนะเด็กเราเนี่ย ฟึบ ฟึบ ขอเปลี่ยนมือ คือความเก่งของเราเนี่ยมันเริ่มตอนที่เรา มีคารามาเนโลนะครับ อันนี้เราตีเขา เขาตีกลับนะครับ เราต้อง ชาร์จตัวนี้ให้เต็มก่อนนะครับ เอ่อ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เราต้องปล่อยทาบูเนะให้โดนตีตายนะครับ เพื่อเราจะแก้แค้นเอา turn ถัดไปนะครับ โอ้ ยากจัดๆ ตอนนี้เท่านะครับ เสมอนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ทำให้เรารูปเกมเราได้เปรียบนิดหนึ่งครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปรียบนะครับ แล้วเขาก็มีตัวตีสำรองพอสมควรแล้วด้วยนะครับ ซึ่งตาหน้าเนี่ยเขาไม่จำเป็นจะต้องเอาตัว ไคริวขึ้นมาสู้กับเรานะครับ เนี่ยเขาจะเอาไอ้นี่แหละมาสู้กับเรานะครับ แลนเทิร์นนี่แหละ เพราะนั้นเราต้องรีบตั้งตัวของเราให้ได้เร็วๆนะครับ เขาเริ่มเก็บจี้แล้ว ฟับแฟบแฟบแฟบ กลับเข้า deck นะครับ ฟับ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  เราก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะครับสำหรับรอบนี้ ถ้าตาหน้าผมจั่วไม่ได้จี้เนี่ย ผมจะต้องใช้ชิโรนะนะครับ เพื่อรีมือนะครับ แต่อ้าวเขาไม่ตีว่ะ อ้าว ไม่ตีก็ฮาเลย ถ้าไม่ตี ใช่ไหม อย่าเพิ่งหมุนมือนะ ต้องจั่วดูก่อน อ่า โอเค นี้ผมก็จะสับไอ้นี่ขึ้นนะครับ แล้วก็ชิโรนะ นะครับ ปั๊บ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  โอ้โห จี้ครบ ตีก่อนร้อยยี่นะครับ ปุ้ม ซึ่งถ้าเขาจะ น็อกเราเนี่ย เขาก็ต้องเอาเจ้าไอ้นี่ขึ้นมานะครับ เขาก็ต้อง อุ๊ย โห เขาตัวใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้เรา เราโอเคนะ เราโอเคอยู่ ตอนนี้เขาตีแรกกับเรานะครับ ลาน่าเราเอาเนคอสมาไปตีแรกกับเขานะครับ ทำไมเขาเล่นท่านี้วะ แปลกจัง แต่เราก็ยังถือว่าเราเสียเปรียบนะ เราไม่ได้ได้เปรียบอะไรนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ Hurricane Charging เอาละ หนึ่งเกมนั้นแสนนานนะครับ อืม ค่อนข้างยากนะครับ ตูม พอเราขึ้นไปตีสวนกันเนี่ย ยังไงเราก็เสียเปรียบในระดับหนึ่งนะครับ อ่า แต่ว่าตานี้ยังไงเราก็ต้องตีแลกอยู่ดีนะครับ ผมกำลังคิดว่า เอ่อ โอเค เราน่าจะต้องใช้ท่านี้ครับ ชาร์จสองตัวน่าจะดีกว่าชาร์จตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็เกินไปนะครับ จั่วอย่างนี้ ปึ๊บ โอเค อันนี้เราน็อกเขาได้หนึ่งตัวแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าใช่ปัญหาเท่าไหร่ ปัญหาน่าจะอยู่ที่ หลังจากนี้ครับ เราหลังจากที่เราโดนเนี่ยตัวนี้ตีตุ้มเนี่ย เราจะเล่นยังไงต่อนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะ แต่ว่าโอเคเขาติดจี้ผิดนะครับ เขาต้องจริงๆแล้วเขาควรจะมีสายฟ้าสองใบนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเมื่อเขาเอาแลนเทิร์นตีเราเนี่ย มันจะเสียจี้สายฟ้าไปเลยสองใบนะครับ ซึ่งตาหน้าเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้มีใครริวแล้วเนี่ย เขาจะชาร์จมาตีเราอีกรอบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะลำบากหน่อยนะครับ ซึ่งจังหวะนี้ยังไงเราก็ต้องใช้ทาบูเนะนะครับ จั่วไปก่อนนะครับ จริงๆตอนนี้จังหวะนี้นะ ถ้าได้ไอ้นั่นจะดีมากครับ เอ่อ เดี๋ยวผม search ไอ้นี่ก่อน Necrozma กับ ก็ต้องสองตัวนี้เนาะ กับไทนูนะครับ อันนี้คืออาวุธที่เราไว้ตีมากสุดแล้วครับ ทาบุเนะจั่วหนึ่งใบนะครับ ถ้าได้ไอ้นั่นจะเก่งมากนะครับ ไม่ได้นะครับ โอเค อืม ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาจะ ตีเราตายได้ไหมนะครับ โอเค ถ้าตัวนี้ไม่ตายนะครับ ตีได้อย่างมากก็ แปดสิบ ทั้งกระดาน แปดสิบ หน้า ยี่สิบ หลังนะครับ ซึ่งก็ ซึ่งก็ทำเราเหนื่อยอยู่ดีนะครับ แปดสิบ หน้า ยี่สิบ หลังเนี่ย เออ โอ้ อยากได้เหลือเกิน อันนี้เราก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ ผมก็ลืมไปนะครับว่าเราต้อง เออ น่าจะแพ้นะครับ ผมเล่นผิดช็อตหนึ่ง จริงๆเมื่อกี้เราต้องเอาจี้ติดบนนี้นะครับ แล้วก็ชาร์จสองใบ สองใบขึ้นไปหวดนะครับ อ๋อ แต่เมื่อกี้ถ้าเราขึ้นไปหวดเราก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะเราต้องติดจี้วีคนะครับ ไม่งั้นมันไม่ตายนะครับ เนี่ย เด็กเนี้ยมันข้อเสียมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันตีเบาไปนิดนึง อันต้าเนคอไอ Necrozma เนี่ยมันตีได้เต็มที่ก็แค่หนึ่งร้อยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่จี้พิเศษหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เนี่ย ต้องจั่วละ ต้องหาร่าง ต้องหาเนี่ย และเนี่ยจังหวะนี้ก็เพิ่งมานะครับเนี่ย จริงๆถ้ามีไอใบอย่างเงี้ยตั้งแต่เริ่มนะครับ จะโหดมากเลย ตาเนี้ยเนี่ยเราก็จะต้องไปสู้กับแลนเทิร์นนะครับ ซึ่งถ้าเรียกว่าไงดี ซึ่งถ้าเราจั่วไม่ได้อ่า ไอ้นี่นะครับ อะไรวะ ถ้าเราจั่วไม่ได้ไอเนี่ยไทนูนะครับ เราก็จะต่อยเขาไม่ตายนะครับ แล้วเราก็จะแพ้นะครับ เพราะว่า ใกล้เคียงกับการแพ้มากเลยนะครับ แต่ก็ยังยังโอเคที่ว่าเขาตีตานี้เนี่ยเขาต้องถอดสองจี้นะครับ เอ่อ แล้วเราก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับ ผมจะพยายามรีดเด็กให้ได้มากที่สุดนะครับ เราเหลือแค่สิบใบนะครับ อ่ะ จั่วไม่ได้อีกนะครับ อ่ะ ทาบุเนะ จั่ว ขอล่างวิวัฒนาการหน่อยไม่มานะครับ ถ้าไม่มา ตัวที่เลือดเยอะสุด ร้อยสิบ ร้อยหนึ่ง ก็ร้อยหนึ่งเท่ากันนะครับ ตีก็หกสิบเท่ากัน งั้นผมชาร์จไว้อีกตัวเลยดีกว่านะครับ ฝั่งตรงข้ามเขียนเวลเพย์นะครับ อาจจะเวลจริงก็ได้นะครับ ทำได้แค่นี้จริงๆ เอา คือผมก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะจบเกมเรายังไงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าสูสีนะครับ ถ้าเรา อีโว ได้นะครับ การ์ดหกใบนะครับ หนึ่งในหกใบนั้น เป็นถ้าเราจั่วมาฟับ แล้วเป็นไทนูนะครับ เลือด หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ย เราก็เตรียมตัวชนะได้เลยนะครับ แต่ถ้ายังไงก็แล้วแต่ตานี้เขาตีมานะครับ ผมจะถอยมาใช้ตัวนี้ตีแทนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวอะไรอึดเท่า ตัวไทนูอีกแล้วนะครับ ก็คือได้แค่นี้จริงๆนะครับ ประมาณนี้ อืม โอเค เขาจะเน้นตีกวาดเรานะครับ ซึ่งมันก็ ไม่ได้ง่ายนะครับ ซึ่งเนี่ยเขาปล่อยให้แลนเทิร์นตายไม่ได้เหมือนกัน เขาก็จะถอยนะครับ เพื่อเอาตัวนู้นขึ้นมาตีนะครับ ซึ่งถ้าเอาตัวนี้ขึ้นมาตีเนี่ย เขาก็จะตี ยี่สิบ ก่อนนะครับ ซึ่ง เอาตรงๆผมก็จะถอยเหมือนกันเพื่อเอาตัวนี้ขึ้นไปตีนะครับ คราวนี้ก็ต้องมาวัดใจกันนะครับ คือจังหวะนี้เนี่ยผม ไม่สามารถที่จะ เนี่ยมันมีแค่สาม สี่ ห้าเองอะ ห้าใบ อ่า จังหวะนี้ผมก็คงต้องถอยครับ พอเขาจะตีแปดสิบนะครับ อืม เออ อยากบอกว่าเหนื่อยมาก ขอต่อยเบาๆสักทีหนึ่ง เอาว่ะ ผมบอกเลยนะว่านี่เป็นการต่อสู้ที่ สูสีที่สุด นะครับ คือถ้าตาเนี่ยห้าใบเท่ากันเลย เขาเหลือห้าใบ ผมเหลือห้าใบ ถ้าผมจั่วได้ไทนูนะครับ ตัววิวัฒนาการเนี่ยผมชนะเลย เพราะว่าเขาจะตีผมแปดสิบเนี่ย ผมก็จะถอยแล้วผมก็จะโวตัวนี้แล้วขึ้นไปตบแทนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาไม่มี energy พอที่จะตีผมคืนแน่นอนนะครับ หรือว่าพอวะ ถ้าเขาติดจี้แลนเทิร์นเราน่าจะแพ้นะครับ เขาไม่ติดจี้ด้วยนะครับ เขาเลือกจะวัดแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ โอเค ถือว่าแพ้นะครับ แพ้จริง อันนี้แพ้จริงครับ ก็ต้องตีแหละ หัว ได้ก้อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ well played นะครับ เพราะว่าเราแพ้นะครับ เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยคิดว่า deck ไอตัว Necrozma เนี่ยจะสู้ใครได้สักเท่าไหร่แล้วนะครับ โอเค ก็สำหรับการเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ ลองเล่นก็ลองเล่นดูละกันนะครับ โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนเรียกว่าอะไรดี คะแนนของ deck นี้แล้วกันนะ ผมให้ ห้าทับสิบ นะครับ มันมีโอกาสชนะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ พลิกเกมค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าตัว deck เนี่ยมันไม่มีท่าโจมตีที่แรงมากๆนะครับ มันมีแค่เต็มที่ก็แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ตามที่ผมบอกไปนะครับ โอเค ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ